ภรรยาเอส กันตพงศ์เผยอาการสามีล่าสุด และตอนนี้ก็หลายคนนั้นก็ส่งกำลังใจเป็นให้กับพระเอกเอส กันตพงศ์บำรุงรักกันที่หลังหมดวูบหมดสติล่าสุดในนิติเนตีน่าที่วงเคลียร์ภรรยาเอส กันตพงศ์นั้นก็ได้เคลื่อนไหวได้โพสต์ข้อความอัปเดตอาการล่าสุดระบุว่าเอส กันตพงศ์ก็ยังคงอยู่ในการวิกฤตที่คุณหมอก็ต้องให้สังเกตอาการวันต่อวันนั่นเอง แต่ก็ยังมีการถอด สอบอีกครั้งหลายๆต้องทำเพื่อในการรักษาสามีดีขึ้นและหากมีอะไรคืบหน้าก็จะแจ้งให้ทราบพร้อมกับขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ และหลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ต่างก็มีแฟนคลับชาวไทยและโซเชียลก็คนบันเทิงเข้ามาให้กำลังใจหนุ่มเอส กันตพงศ์กันอย่างมากมายกับภรรยาที่ถล่มทลายเลยทีเดียวค่ะ และเป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่คุณเอส นั้นหายไวๆนะคะ